สวัสดีค่ะ ช่างประปาจำเป็นจะมาพามาซ่อมสายชำระรั่วนะคะ สาเหตุก็มาจากไอ้สายข้างในค่ะทำให้น้ำไหลไม่หยุดนะคะ เริ่มจากปิดวาล์วน้ำก่อนนะคะ ขั้นตอนแรก จากนั้นเราก็หมุนหัวฉีดออก แล้วเอาแหวนสีกลมสีขาวๆด้านในออกนะคะ เป็น หรือเรียกว่า ข้อต่อสายฉีดนะคะ เอาออกไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้ครีมบีบหมุนเอาข้อต่อสายฉีดออก อันนี้จะแน่นนิดนึงนะคะ หมุนยังไง หมุนยังไงก็ไม่ออกก็ต้องใช้มีดมางัดเลยนะคะ ใช้อะไรก็ได้ค่ะ ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ ดึงออกมาได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ดูนะคะ สำรวจดูว่าตรงไหนรั่ว นี่ค่ะ เห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นรูรั่วใหญ่เลยค่ะ ทีนี้เราก็ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ตัดข้างล่างลงมานะคะ ตัดลงมา อ่า เนี่ยค่ะ ตัดแล้วก็เอาส่วนที่เหลือ ทิ้งไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดสายยาง ทิ้งไปเลย นี่เห็นชัดเลยนะคะ สาเหตุของการรั่วก็อยู่ตรงนี้เองค่ะ นี่ค่ะ พอ เราเอาสายเดิมออกแล้วนะคะ ที่รอยรั่วนะคะ ออกแล้ว เราก็ ใช้สายที่เหลือนะคะ เอามาต่อกลับเข้าที่เดิม นี่ค่ะ เห็นหัวทองเหลืองนะคะ จากนั้นเราก็นำสายฉีดที่เหลือมาประกอบเข้า ตามเดิมนะคะ นี่ค่ะ ประกอบให้ นี่ค่ะ ประกอบให้เหมือนเดิมเลยค่ะ ดันไปนะคะ จะดันยากนิดนึง นี่ค่ะ ใช้ครีม บีบ บีบ บีบให้แน่นๆ นะคะ บีบให้ชิดกันเลยนะคะ ทำให้แน่นค่ะ ถ้าไม่แน่นแล้วเดี๋ยวจะรั่วอีกนะคะ จากนั้นก็ประกอบเข้าที่เดิมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่แหวนสีขาวๆเมื่อกี้ ประกอบเข้าให้เหมือนเดิมนะคะ ใส่แหวนกลมๆนี้เข้าไป จากนั้นก็ ใช้ หัวฉีดนะคะ ประกอบไปเหมือนเดิม อันนี้หมุนให้ ได้พอดีเลยนะคะ จากนั้นเราก็ เปิดวาล์วน้ำนะคะ เปิดวาล์วน้ำดู ถ้ามียังรั่วอีกก็แค่เปิดวาล์วน้ำก็จะเห็นรอยรั่ว ก็จะรั่ว ก็จะน้ำก็จะ ซึมมาแล้วค่ะ เหมือนเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ เปิดวาล์วน้ำ นี่น้ำไม่รั่วแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ
ค่ะสำเร็จสำเร็จ
วันนี้ก็
สำเร็จสำเร็จนี่เห็นไหมคะ
เรียบร้อยนะคะประหยัดเงินไป ร้อยกว่าบาท สองร้อยบาทนะคะ ทำเอง ง่ายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ